อีกเมนูหนึ่งนะครับซึ่งส่วนตัวผมเองเป็นคนที่ชอบพกพาไปทานที่ไหนต่อไหนนะครับนั่นก็คือสลัดผักย่างครับและผักที่เราเลือกมาย่างเนี่ยครับวันนี้พลก็จะเลือกผักที่มีสีสันที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วผักเหล่านี้ก็จะมีวิตามินมีแร่ธาตุแตกต่างกันนะครับเรียกว่าเป็นอาหารที่ มีประโยชน์คุณค่าทางโภชนาการแน่นอนนะครับ อ่ะมาดูผักแต่ละชนิดนะครับสำหรับซูกินี่นะฮะเราก็จะหั่นเป็นชิ้นนะครับอาจจะหนาสักประมาณครึ่งเซนก็ได้ครับ มะเขือม่วงนะฮะ พริกหวานแดงนะครับ เห็ดออรินจินะครับ ฟักทอง เสร็จแล้วนะครับเราก็จะปรุงรสผักเรานิดหนึ่งนะฮะผมใช้น้ำส้มสายชูบาลซามิกนะครับ เกลือนะครับ พริกไทย น้ำมันรำข้าวครับ เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มย่างจากผักที่สุกยากๆก่อนนะครับอย่างมะเขือม่วงเนี่ยฮะจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับแล้วก็ฟักทองด้วยเช่นกัน นอกจากผักย่างเหล่านี้แล้วนะครับวันนี้พลจะขอเพิ่มเติมมะกอกดำครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามะกอกดำเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในวัฒนธรรมอาหารของบ้านเราแต่ถ้าเกิดเรารับประทานเป็นประจำแล้วจะลดความเสี่ยงในการเป็นโรคเลือดออกตามไรฟันนะครับนอกจากนั้นยังช่วยบำรุงผมบำรุงสายตาด้วยนะครับประโยชน์ดีๆมากมายอย่างนี้นะครับวันนี้เลยขอใส่มะกอกดำลงไปในสลัดผักย่างของเราด้วยแล้วกันนะครับหั่นแล้วแต่ชอบเลยนะครับจะใส่ทั้งเม็ดก็ได้นะครับวันนี้พลขอหั่นครึ่งละกัน นอกจากนั้นนะครับขอเพิ่มความหอมด้วยสมุนไพรนะครับอันนี้จะเป็นใบพาสเล่นะครับแต่จะเป็นพาสเล่แบบอิตาเลียนหรือพาสเล่ใบแบนนั่นเองนะครับ เรียบร้อยดีแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะนำผักย่างของเราเนี่ยครับมาคลุกเคล้ากันในชามผสมอีกครั้งนะครับผมใส่บาลซามิกเพิ่มอีกครั้งนะครับเล็กน้อยฮะ แล้วก็มะกอกดำครับ พาสเล่ครับ เคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับจะรับประทานตอนไหนก็ได้นะครับหรือเราจะใส่กล่องอาหารเล็กๆนะครับออกไปรับประทานนอกบ้านก็ได้เช่นกันครับ เรียบร้อยแล้วครับแค่นี้เองเราจะพักที่อุณหภูมิห้องหรืออยากจะแช่เย็นๆก็รับประทานได้นะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูนักเดินทางที่ผมเชื่อว่าคนรักสุขภาพทุกคนต้องรักอย่างแน่นอนสลัดผักย่างครับ